สวัสดีครับ วันนี้มาแกะ sub box นะครับ ซับบ๊อกซ์ อ่า power นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับสำหรับรถยนต์นะครับ ปัญหาของตัวเจ้าตัวนี้ก็คือไอตัว เขาเรียกว่าแจ็ค อาร์ ซี เอ หัก ตรงนี้นะครับ ผมก็จะจะทำการ ถอดเจ้าตัวนี้ออกนะครับ บัดกรี ถอดชุดตัวนี้ออก แล้วก็ เปลี่ยนใหม่นะครับแต่จริงๆมันก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ เราก็ modify เอา เอาเขาเรียกว่าวงจรบลูทูธหรือวงจรรับสัญญาณนะครับ มาต่อเข้ากับภาคตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ที่ผมมือผมชี้นะฮะ มันก็มีแค่ ซ้ายขวาแล้วก็ ground แค่นั้นเองนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ ground เราสามารถ modify เอาฝัง นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผมจะลองถอดมาแล้วก็ แกะดูข้างในนะครับมันดูลำโพงครับ ลำโพงของเจ้า subbox มันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นี่มันเป็นสี่เหลี่ยม ดูตูดมันเป็นวงกลมก็จริงแต่แต่ข้างหน้ามันเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ พวกสไปดง spider อะไรของมัน นะครับกรวยกระดาษอะไรมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะฮะ มัน น่าจะเน้นเรื่องของเสียงเบสนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะลอง มา เอาตัวนี้ออกนะครับ เอาตัว แจ็ค อาร์ ซี เอ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่า มันจะเอาไอ้ตัวที่มันหัก อยู่ข้างในออกได้ไหม หรือจะทำยังไงดีนะครับ แต่ถ้าแกะอย่างนี้แล้วมันมันไม่ยากนะฮะ ก็ จริงเราก็ต่อวงจร สามเส้นตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนิ้วโป้งผมนะฮะ ก็ซ้ายขวากราวแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมถอดไอ้เจ้าตัวนี้มาแล้วเห็นไหมครับ ตัวนี้ มันมีแจ็คหักอยู่ตรงข้างใน ฝั่งนี้ปกตินะครับ ทีนี้มาดูด้านล่าง นะครับแหม ก็เอาหาอะไรแหลมๆจิ้ม ปึ๊บ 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 ออกมาแล้วใช่ไหมครับ แต่มันยาวไม่พอนะฮะ ต้องหาอะไรอีกนิดนึงนะครับ โอเค เอา ตะกั่วนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ ออกมาแล้วนะครับ โอเค เอาละ ทีนี้เราก็ประกอบคืนครับ งานเราเสร็จแล้วนะฮะ ประกอบคืนแล้วก็ส่งคืนเจ้าของนะครับ โอเคนะครับ